สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง What the Zuck Gaming by MPJ นะคะ ก็วันนี้กลับมากันอีกแล้วสำหรับคอนเทนต์ Quest นะคะ ตัวใหม่นะคะ ก็เป็น quest ที่เท่าไหร่แล้วอะ4ไหม quest ที่ 4 แล้วทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลุยกันสดๆเหมือนเดิมนะคะ สดอีกแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ อ่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เคลียร์ mod ปัญหาพวก mod เสียเนี่ย มันจะกระทบกับตัวเกม ตัวเกมไม่ใช่ตัวเกม ตัวเกมนะคะ ก็อย่าลืมอัปเดต mod ให้ล่าสุดก่อนเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบ pop up ไม่ขึ้น quest ไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย กระทบเกมนะคะ ก็ฝากตรงนี้ด้วยเหมือนเดิมเลยนะคะ quest วันนี้นะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้อะไรใน จะเจออะไรเนาะ <laughs> อัดสดๆนะคะ แต่ที่อยากได้จริงๆวันนี้คือรองเท้า love มากนะคะ แล้วก็อันนี้เครื่องเล่นเกมใช่ไหม ไม่มั่นใจนะคะ ตัวนี้ด้วยปะ ก็จะเป็นของแต่งนะคะ คริสต์มาส ไม่แน่ใจ 2 ชิ้นสิ 2 ชิ้นไหม หรือ 3 ชิ้น อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ายังไง โอเค เท่าที่เมนูมันต้อง 3 นะ เพราะกุญแจมันล็อก 4 อันสุดท้าย อ่ะ ไปลองดูว่าจะเจออะไรบ้างนะ เริ่มเลยค่ะ เราไปที่บ้านเดิมนะคะ ก็จะได้จำง่ายๆว่าเราเล่น quest ที่ไหน <laughs> ช่วงแรกที่ quest ยมทูตออกมาเล่นมั่วมาก ไปทุกบ้านไปทุกหลังสุดท้ายก็คือ ต้องลงที่ใดที่หนึ่ง เพราะว่าตัวเองก็ลืมว่าแบบ เฮ้ย ฉันไปเล่นที่ไหนไว้อะ จำอะไรไม่เคยได้เลย 2 นาทีก็ลืมละ จริง 2 นาทีก็ลืมแล้วค่ะทุกอย่างเลยนะ บนโลกนี้ โอเค ลุ้นน่ะ ทุกครั้งที่เล่น quest ก็คือแบบสายสร้างบ้านกับกุมขมับแล้วอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรารอ quest ขึ้นเนาะ ขึ้นยัง โอเคครับ มาแล้ว เริ่มเลยนะคะ ก็มาถึงก็อยู่หน้าคอมพอดีนะคะ เขาให้เราทำการ Research Holiday on Web เอาล่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เริ่มเลย คำสั่งอยู่ในคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่า อ๋อ นี่ไงอยู่ตรงนี้เลย ไอคอนขึ้นขนาดนี้ ชัดมาก ไป เริ่มเลยค่ะ โอเค ก็ research 1 ครั้งนะคะ ง่ายนะ ถ้า research เคยแล้ว ช่วง quest แรกมั้ง quest หมายถึง quest Cozy อันแรกๆนะ ถ้าจำไม่ผิด มี research ไปทิ้งแล้ว Talk about holiday song โอเค Oh my god my friend my friend ไปแล้ว <laughs> เขาบอกให้ talk แต่ว่าเพื่อนไม่อยู่นะคะ เพื่อนกลับแหละ โอเค เดี๋ยวเราเรียกเพื่อนกลับมาอีกรอบนึงเนาะ อ่ะ invite invite กี่คน 2 คนเลยละกัน เอามา ชวนเพื่อนก่อน ชวนเพื่อน มีเพื่อนชวนเพื่อนนะคะ มาเลย มายัง เพื่อนไม่มา เพื่อนไม่มาทุกคน ลองใหม่นะ เพื่อนคงบอกว่าดึกไหม ดูเวลาด้วยเรียกกี่โมงก่อน ไม่สนค่ะ อีฉันจะโทรเรียก มาไหม เพื่อนบอกมันง่วงไหมล่ะ ไม่มาหรอก ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นก็ต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ กดเชิญใหม่ หาเพื่อนคุยไง ไม่รู้ว่ามันต้องคุยป่ะ ไม่ใช่ทอล์กนะ คิดว่าไม่น่าใช่ทอล์ก ปกติเพื่อนมาไวมากเลยนะ แต่ว่านี่น่าจะเป็นเวลากลางคืนด้วยแหละ เพื่อนเลยแบบโอ๊ย จะมายังไงก่อน เราลองชวนเพื่อนแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้เหรอ เป็นผีชวนไม่ได้เหรอคะ Relationship ไม่มี อ่ะ เรียกคนเดิมนั่นแหละ ตี 5แล้วเพื่อนคงไม่ว่าหรอกมั้ง มาหน่อยนะ มาเถอะนะ อินไว้แล้วอ่ะ ทางนี้ก็คือจะตุยแล้วค่ะ
Bemboy Desmikos correct.
ชวนมาไม่
Chillerva Rinka Shalbo.
มานะคะเพราะว่า นี่ไงเพื่อนบอกมึงจะบ้าเหรอ ชวนตอนตี 4ตี 5น่ะ คิดบ้างไหม <laughs> คิดอะไร เพื่อนคงบอกเงี้ย กูมาก็บุญแล้วนะ โอเค เพื่อนจะลุยไหนไม่รู้เนี่ย เพื่อนออก อ๋อ เพื่อนมาทักษะ เพื่อนมาแบบ dance อ่ะ งั้นเราก็คุยกับเพื่อนเลยเนาะ Talk about holiday songs โอเค two people โอเคครับ จัดไป two people อ่ะ คุยยัง
Wixona Zar Foibi.
เอ้า เอ๊ะ เมื่อกี้ research ไม่ติดเหรอ Document the research หรือว่ามันคนละอันกัน เอาจริงปะ quest ไม่เห็นได้เลย แป๊บหนึ่ง เพื่อนไปไหนแล้ว ขออีกทีเพื่อน เดี๋ยว เพื่อน เมื่อกี้เรา research กันไปเลย เอ้ย เราคุยกันหรือยัง
Yips. Rinka Shalbo.
แล้วเพื่อนไปเอาชุดอะไรมาใส่ที่แขนนะ
Oban. Benja.
โอ้ย ชุดเซเลอร์มูนเมย์
Uh-huh.
Listen to Winter Holiday Station ก็ถ้าฟังกันง่ายๆ ก็อาจจะหมายถึงแค่ฟังเพลงที่เป็น Winter Holiday หมวดนี้นะคะ เมย์เนี่ยก็คือต้องตัดคลิป <laughs> เพราะว่าความที่ไม่ได้เล่นเนาะ ไม่ได้เล่นเกมใช้ชีวิต ก็เลยหา Winter Holiday ไม่เจอ ก็จะมีผู้จัดการนี่แหละที่รู้ เพราะว่านั่งปรึกษากันอยู่ คือด้วยความที่ไม่รู้จริงๆนะคะ ใช้เวลาหลายชั่วโมงมากเลยเชื่อไหม นั่งตุยกันอยู่ตอน อยากจะทุบตัวเอง ก็ใครที่มีที่เล่นเพลงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคหลักภาคเสริมนะ ให้กดไปแบบนี้เลย คือไม่รู้ว่าปกติทุกคนน่ะรู้อยู่แล้วประมาณไหน แต่ว่าเมย์ก็คือศูนย์เลย เข้าใจปะ ความรู้เรื่อง gameplay เป็นศูนย์ คือมาเพื่อสร้างบ้านจริงๆสำหรับ The Sims 4 กดไปที่ตัวเลือกแบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้น More Choice ใช่ไหม แล้วก็ More Choice ไป เดี๋ยวๆๆเราต้องเปิด Change Station ก่อน ลืม กด Change Station ก่อน แล้วก็ค่อย More Choice More Choice เพื่อเลือกเพลง แล้วก็กด More Choice ไปอีก คือตอนแรกเมย์คิดว่าไอ้ More Choice เนี่ยมันน่าจะไม่ได้ลึกเกินสัก2ครั้ง 2ชั้น ปรากฏไม่ใช่ นี่คือไม่รู้จริงๆนะคะ กด More Choice ไปเลยค่ะเรื่อยๆ เมย์ไม่รู้หรอกว่ามันสิ้นสุดที่อะไรนะคะ แต่ว่าตอนที่เมย์ stop อ่ะ มันก็คือสุดที่ Winter นะ เดี๋ยวลองดูก่อน Winter ไหม ประมาณนั้นน่ะ เนี่ยก็จะเจอ กดไปประมาณ 4-5 ครั้งอะค่ะ ก็จะเจอ Winter Holiday นะคะ ก็ Change Station ได้เลย เย้ เสร็จแล้ว ง่ายปะ แต่รู้ไหมว่า เพนจันหนีจากการ เขาเรียกอะไร ไม่ใช่หนี ตัดคลิปอะ หมายถึง stop คลิปอะ เพื่อไปหาว่ามันอยู่ตรงไหน แบบจะร้องไห้อะ อย่าใจร้ายกับคนไม่เล่น gameplay ได้ไหมเล่า <gasps> แค่นี้ quest ก็เสร็จแล้วอะ ไปเราไปดูของค่ะ เราได้ของ3ชิ้นนะคะ โอเค เข้าโหมดสร้างก่อน อันดับแรกเดี๋ยวเราจะโชว์เป็นเครื่องเล่น ใช่ไหม เครื่องเล่นปะ ไม่ใช่ มีเครื่องเล่น เครื่องเล่นเกม เดี๋ยวนะ มันจะอยู่ในหมวดอะไรอะ เครื่องเล่นเกมตัวนั้น เดี๋ยว กด อได้ไหม กด อแล้วมันจะอยู่ใน Event Reward ไหม นี่มีอันนี้ เจอแล้ว เจอแล้ว ที่เล่นเพลงไหม เล่นเกมนะ เหมือนเล่นเกมนะ อันเนี้ยใช่ปะ แล้วก็อันนี้ค่ะ มาใหม่ คนละสีนะ คนละสี เห็นไหม เห็นไหม อันนี้น่ารักนะ น้องกระตุย น้องกระตุยของเรา เดี๋ยวเมย์ลองให้น้องทำอันนี้แป๊บหนึ่งนะคะ ว่ามันเล่นอะไรได้บ้าง โอ้ เล่นเกมได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวลองดูสิ อ๋อ เล่นกับทีวี ก็คือต้องกดในทีวีแล้วน้องก็ เล่นค่ะ
Ooh, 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 ooh.
อารมณ์เหมือน PlayStation ทุกคน เลิศ แต่จริงๆก็คือต้องหาที่วางให้ดีๆนะ ไม่ใช่วางตรงแบบเมนี่นะ เออ วางดีๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเข้าโหมดแต่งตัวนิดนึง
Hey.
โอ้ น้องก็คือสกปรกมากต้องขออภัยด้วยนะคะ น้องเหมือนจะป่วยหรือเปล่าน่ะ ฮัลโหล ต้องขอโทษด้วยนะคะ <chuckles>
Tiaga. Yep.
เล่นไม่เป็นน่ะเออ
Boy down bow.
เอาจริง
Oh.
เดี๋ยวนะ ทำอะไรได้บ้างอะ ออเดอร์ได้ไหม
Vemi, Vemi bars.
โอ้โห เดี๋ยว
Oh, yeah.
ยาไหม
Ooh,
ให้น้องเลิกเล่นเกมก่อน น้องซื้อมายัง อ่ะ กินยาก่อนเลยเรา เป็นอะไรไม่รู้ตัวลายพ้อยเลยเมื่อกี้ อ่ะ จะเข้าไปดูรองเท้า คือรอรองเท้าอย่างเดียวเลยเชื่อไหม ถ้าคนหาไม่เจอเหมือนเดิมนะคะ ใส่ special เข้าไป <giggles> มี2อันเหรอ อ๋อ อันนี้ Life and Death เหรอ
Ah.
Life and Death อันแรกตอนนั้นอะ เอ้ย ไม่ใช่ Cozy เหรอ เดี๋ยว Cozy เลยเหรอ 2อันเหรอ มันชี้มันขึ้นนะ อ้าย น่ารัก เธอ มันคืออันเดียวกันค่ะ มันคืออันเดียวกัน อ้าย ช่วยด้วย เออ มีรอยจระเข้ด้วยอ่ะ น่ารักมาก เดี๋ยว เมย์เปลี่ยน ชุดก่อนได้ไหม เปลี่ยนชุดสิ เอาเป็นชุดแบบ กางเกงเหรอ กางเกงแบบเดฟๆหน่อย ชั่วคราว น้องก็คือ เมย์ไม่ได้กดคำสั่งให้เป็นไอ้นี่ ไม่ต้องให้มีขน อันนี้มีไปแล้วต้องไปจัดการเอา
Huh?
ชั่วคราวค่ะ ชั่วคราว อยากเห็นรองเท้า โอ้ my god น่ารัก
Ah.
ใส่จระเข้ก่อน ขอใส่จระเข้ก่อนนะ ไหนดูสิ มันยังไงครับ
Oh. And
โคตรน่ารักอ่ะ ถ่ายรูปไว้แล้วก็ไปแต่งตัวใหม่ น่ารักมาก ดีงามค่ะ แล้วก็น้องหมีที่ใฝ่ฝัน สวย ดีเลยดีเลย โอ้ยสมการรอคอย โอ้ย ฉันน่ะเหนื่อยกับตัวเองมากเลย เควสว่าทำง่ายแล้วนะ แต่ว่าก็คือไม่วายแบบว่า ยังมึนเก่งอยู่ น้องหมี เรียบร้อย ถ่ายรูปไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ให้น้องกลับไปแต่งตัวเหมือนเดิม สุดยอดเลย รอบนี้คือไม่เก่งนะคะ มีตัวช่วย มีผู้จัดการช่วย ไม่งั้นก็คือแบบ น่าจะไม่ได้อัดอะ จริง ตึงมาก ฟีลแบบ หาคำตอบไม่ได้อะ มันเซ็งมากเลยนะ
Hmm.
ชุดมาจากอะไร Home Chef ปะ คือไม่ใช่ว่าแปลภาษาอังกฤษไม่ออกนะ แต่ว่าไม่รู้ว่า ไอ้ Winter Holiday อะ มันคือภาพที่ไหน ภาพตอนไหน คือหมายถึงว่าเป็น เขาเรียกอะไรนะ มันนึกไม่ออกเลยอะ มันนึกไม่ออกเลยเมื่อกี้ พูดตรง Get Together ปะ ชุดน้อง
Ooh.
Get Together เอ๊ะ
Hmm.
ชุดไม่เท่เลยอะ ไม่ใช่ Get Together แล้วอะไรอะ ลืม
Ah.
เดี๋ยวลองเอาออกก่อน ใส่กระโปรง ใส่กระโปรง
Ah.
อันนี้ก็ได้ จะใส่ชุดกลับแต่ก็คือหาไม่เจอว่าตัวเองอะเลือกชุดอะไร นี่ Wedding โอเค ใส่รองเท้าหมี โคตรแบ๊วเลยอะ โอเคทุกคน ก็สำหรับ quest 4ประมาณนี้นะคะ มันไม่ได้ยากนะสำหรับคนที่ เล่นเป็นประจำอยู่แล้ว แต่เมย์ดมยาดมตลอด จริง ดมยาดมตลอดเลยนะคะ หัวใจจะวาย ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่กำลัง เตรียมตัวเล่นอีเวนต์ก็ขอให้เล่นให้สนุกไม่มีประโยชน์แล้วก็รับไอเทมกัน ไปเล่นต่อยอดกันทั่วหน้านะคะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับโค้ด Creator นะคะ ซื้อภาคเสริมตอนนี้ลดราคาอยู่เนาะซื้อภาคเสริมนะคะ ก็มันจะมีรหัสโปรโมชั่น มันจะเป็นช่องให้กรอกก่อนที่จะเป็นยอดรวมชำระเงินนะคะว่ารหัสโปรโมชั่นหรือภาษาอังกฤษคือ promo code นะคะ ใส่เป็นโค้ด WTZ ค่ะ ก็คือตาม มุมที่อยู่ขวามือเลยเนาะก็จะเป็นค่าขนมที่ EA แบ่งให้เมย์นั่นเองนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะ เจอกัน quest ที่ 5 ค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตลาแล้วไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ตาแบบ ตาคือล้ามากจริงๆ ขอไปพักผ่อนก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
ดีใจ ดีใจ <laughs> ติดอยู่ตั้งนาน เพลงนี้ขึ้นมาเลยอะ ติดอยู่ในช่วงเวลา <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย